ร่วมจัดไปโดย Yamaha Tree City เครื่องดื่มโค้ก การบินไทย
กลับสู่เบรกที่สองค่ะ กีฬาโดนโดน
ครับผม
นี่เลยเราพูดถึงเรื่องนี้เลยค่ะพี่แชมป์
นี่อะไรฮะ
เต้นบัลเล่ไง
โอ้โหน่ารักมากนี่
ท่านี้ไม่กล้ายืนอ่ะค่ะอันนี้เป็นเต้นบัลเล่นะคะที่ไม่ธรรมดาเพราะทั้งสูงทั้งเสียวเต้นสูงประมาณ หนึ่งพัน กว่าเมตรอะพี่แชมป์
ขึ้นไปเต้นกัน หนึ่งพัน กว่าเมตรเนี่ยนะ
ใช่แล้วค่ะไปชมกันเลยค่ะที่ประเทศจีนค่ะ
เรื่องเสียวๆต้องยกให้พี่จีนเขาเลยนะครับ อะไรที่คิดว่าทำไม่ได้พี่จีนบอกจัดไป ล่าสุดมาอีกแล้วครับ กับกลุ่มนักเต้นบัลเล่ที่พร้อมโชว์ลีลาอ่อนช้อย พลิ้วไหวให้คุณได้ชม แต่แค่เต้นบัลเล่ธรรมดามันง่าย แบบนี้ใครๆก็ทำได้ฮะ ว่าแล้วก็เลยจัดไป เพิ่มความเสียวด้วยการขึ้นไปโชว์บนพื้นกระจกใส ใหญ่ที่สุดในเอเชีย อยู่ที่เมืองฉงชิ่งในประเทศจีนนะครับความสูงจากพื้นนี่ก็ หนึ่งพันสองร้อย เมตร หรือประมาณตึก สี่ร้อย ชั้น นักบัลเล่คนหนึ่งบอกว่าตอนขึ้นไปยืนบนกระจก รู้สึกเหมือนนกเลย อยากจะบินไปไหนก็ได้ แม่ก็เล่นสูงเสียดฟ้าซะขนาดนี้ ถึงบินไม่ได้จริงๆ แต่ก็บินได้แล้วล่ะครับ ใครที่กลัวความสูง หรือเป็นโรคหัวใจก็ไม่แนะนำให้ไปนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่ชอบอะไรเสียวๆ อยากไปชมความสวยงามของวิวทิวทัศน์จากมุมสูงเหมือนนักบัลเล่บ้าง เดือนหน้าที่นี่ก็จะเปิดอย่างเป็นทางการแล้วล่ะครับ ใครอยากรู้ว่าขึ้นไปแล้วจะเป็นอย่างไร จะรู้สึกเหมือนนกจริงไหม ก็จัดไปได้เลยนะครับ
เป็นไงคะพี่แชมป์ทั้งสูงแล้วก็เสียวไหม
เรื่องจีนเขาชอบอยู่แล้วแหละไอ้อะไรใหญ่ๆสูงๆเสียวๆอลังอะไรงบเยอะๆเนี่ยจีนก็ถนัดอยู่แล้ว
อ่า ค่ะ เขาชอบเลย
ส่วนเรื่องต่อมาครับมาดูเรื่องของเดวิดเบคแฮมนะฮะคือจริงๆเขามีลูกอยู่สามคน
ค่ะ ค่ะ
ขออภัยมีอยู่สี่คน
สี่
สามนี่เป็นผู้ชายคนเล็กเป็นผู้หญิงนะฮะทางด้านของบรุกลินโรมิโอครูซแล้วก็ฮาร์เปอร์นะคุณผู้ชมครับแต่จริงๆเนี่ยคนแรกเนี่ยชื่อบรุกลินแต่เขาบอกว่าเขาไม่ค่อย
ค่ะ ค่ะ
เรียกคนโตว่าบรุกลินแต่เรียกว่าอะไรไม่ต้องสงสัยแล้วครับเพราะตอนนี้อยู่บนคอครับ
อ่า
ในวงการกีฬาหนึ่งในซุปตาที่เป็นไอดอลของบรรดาผู้ที่ชอบสักก็คือเดวิดเบคแฮมอดีตกัปตันทีมชาติอังกฤษด้วยหน้าตาความสามารถสไตล์การแต่งตัวและทรงผมทำให้เขาเป็นผู้นำแฟชั่นของคนทั่วโลกตอนแรกๆเบคแฮมก็ไม่ได้มีแววว่าจะชอบสักอะไรมากมายแต่พอได้เริ่มแล้วก็ติดใจคนไม่ชอบเห็นแล้วก็บอกว่าเลอะเทอะชอบแบบเดิมมากกว่าส่วนคนที่ชอบก็บอกว่าเท่ดีแต่รู้ไหมฮะว่าแต่ละรอยสักของพี่เบคเนี่ยไม่ใช่แค่รอยสักธรรมดานะครับเพราะทุกอันมีความหมายแทบทั้งสิ้นโดยเฉพาะกับคนในครอบครัว เช่นรอยสักรูปเทวดาผู้พิทักษ์ที่มีลักษณะคล้ายพระเยซูถูกตรึงกางเขนตรงกลางหลังโดยมีชื่อลูกชายคนที่สองและสามอย่างโรมิโอและครูซอยู่ด้านบนและท้ายบริเวณด้านล่างของแขนซ้ายรอยสักรูปผู้หญิงที่สะดุดตาสุดๆสื่อตรงถึงวิกตอเรียเบคแฮมภรรยาสาวคนสวยของเขานั่นเองสำหรับลูกสาวคนเล็กน้องฮาร์เปอร์พี่เบคก็สักชื่อไว้ที่ด้านล่างของคอด้านข้างซ้ายนะครับและเมื่อไม่นานมานี้ก็ได้เพิ่มคำว่า Pretty Lady พร้อมกับหัวใจดวงน้อยสื่อประมาณว่าฮาร์เปอร์สาวน้อยน่ารักของพ่อนั่นเอง ล่าสุดครับเบคแฮมได้ไปสักมาอีกแล้วฮะคราวนี้เป็นการสักที่คอด้านขวาครับเพื่อสื่อถึงลูกชายคนโตที่มีชื่อว่าบรูคลินที่ตอนนี้กลายเป็นขวัญใจสาวๆไม่ต่างจากคุณพ่อเลยนะครับแต่ชื่อที่สักกลับเขียนว่าบัสเตอร์ซึ่งเบคแฮมบอกว่าเป็นชื่อเล่นที่เรียกลูกชายคนโตมาตั้งแต่เกิดเอ๊ะแล้วคำนี้หมายความว่าอะไรอ่ะคำว่า buster ถ้าเปิดดูในพจนานุกรมจะแปลว่าคนที่ชอบทำลายข้าวของหรือจะแปลว่ามือปราบก็ได้แต่คำว่า buster ที่เบคแฮมหมายถึงเป็นสแลงครับที่ใช้เรียกเพื่อนผู้ชายหรือว่าเด็กผู้ชายนั่นเอง
ค่ะ โอ้โห นี่เลยสักตรงนี้นะคะ
ผมว่าหลังๆผมว่าหลังๆผมว่าเขาเริ่มเยอะไปแล้ว
ก็เท่นะพี่แชมป์ หนูว่าเขาจะทั้งตัวแล้วค่ะพี่ค่ะ
เออ คงดูก็นะคือผมว่าถ้าไม่ใช่เบคแฮมเนี่ยคนคงด่าแต่เป็นเบคแฮมทำอะไรก็ก็ไม่ผิดนะฮะ
รอ รอทำได้หมด
ทำอะไรก็ไม่ผิดอ่ะคราวนี้ก็มาเรื่องของรอยสักที่คุณพูดถึงแล้ว
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ โดยส่วนตัววิวแล้วเนี่ยวิวนะคะไม่ชอบรอยสักเลย
อืม
วันนี้นะคะวิวจะมาแนะนำรอยสักที่ผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้
อ่า
สามารถสักแต่ว่าไม่ต้องเสี่ยงที่แบบต้องมาเจ็บใจช้ำใจทีหลัง
อ่าคืออันนี้คือเขามีการกลั่นกรองมาแล้วนะฮะว่าสักกันเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นลาย
อ่า ค่ะ ใช่แล้ว
ลายพวกนี้เป็นลายที่แน่นอนอาจจะเบสิกหน่อย
ค่ะ
แต่ว่าพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านคือดูแล้วไม่ทุเรศนะฮะถ้าเกิดจะทำอ่ะ
ค่ะ
มีอยู่สิบใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
จัดไป
การสักถือว่าเป็นเรื่องที่แพร่หลายกันมากขึ้นนะคุณผู้ชม โดยเฉพาะวงการกีฬา ไม่ว่าจะเป็นลีโอเนลเมสซี่ เดวิดเบคแฮม หรือว่านักกีฬาอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งหลายคนนะคะคุณผู้ชมก็เลือกที่จะสักตามขวัญใจของพวกเขานั่นเองค่ะ โดยไม่คำนึงถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นหรือผลกระทบตามมา จนอาจจะเจ็บทั้งตัวและใจก็ได้ค่ะคุณผู้ชม แต่วันนี้นะคะวิวมีสิบรอยสักที่ไม่ต้องเสี่ยงจากการเจ็บใจค่ะ อันดับที่หนึ่งนะคะ เป็นลายดอกไม้ค่ะเป็นรอยสักที่ยอดนิยมสำหรับสาวๆที่นิยมเป็นอันดับต้นๆเลยค่ะ สองค่ะ ลายผีเสื้อค่ะ อันนี้ก็เหมาะเลยสำหรับสาวๆที่แอบเปรี้ยวค่ะ อันดับที่สามค่ะ นกเป็นผู้หญิงที่โลกส่วนตัวสูง ไม่ชอบอยู่ในกรอบขอบเขต สี่ ดาวค่ะ อันนี้เหมาะเลยสำหรับหนุ่มสาวร็อกเกอร์นั่นเองค่ะ ห้า มังกร รอยสักที่แสดงถึงความแข็งแกร่งที่เหล่าผู้ชายนะคะ ที่เวลาคิดอะไรไม่ออกก็มักจะสักลายนี้กันค่ะ หก นะคะก็จะเป็นลายสักแบบเครื่องรางของขลัง ความเชื่อของแต่ละบุคคลนั่นเองค่ะ เจ็ด รูปทรงเลขาคณิต เหมาะเลยค่ะสำหรับคนที่ชอบอะไรที่แบบเรียบๆง่ายๆค่ะ แปด ปีก รอยสักที่บ่งบอกถึงการเป็นอิสระ เก้า รอยสักข้อความโดนๆ สิบ ลายชนเผ่า เป็นลายที่เท่แล้วก็เก๋ไปอีกแบบหนึ่งที่ไม่เหมือนใครค่ะ ไม่ว่าจะสักในรูปแบบไหนหรือว่าลายอะไรนะคะคุณผู้ชม แต่สิ่งสำคัญกว่านั่นก็คือตำแหน่งที่คุณสักจะต้องไม่ส่งผลกระทบต่อชีวิตของคุณนั่นเองค่ะ วิวคิดว่าผู้หญิงเนี่ยชื่นชอบหรือผู้ชายชื่นชอบสามารถสักได้เป็นตัวเล็กๆน้อยๆก็ได้นะคะที่วิวได้แนะนำไป
กฎของการสักคือเริ่มเล็กฮะเริ่มให้เล็ก
อย่าเพิ่งไปใหญ่ก่อน
เริ่มให้เล็กแล้วก็ทำข้อมูล
อื
ให้ดี
ม
ว่าจะทำยังไงจะมีส่งผลต่ออาชีพหรือเปล่า
หรือเปล่าค่ะ
รักษาความสะอาดอย่างไรคุณมั่นใจหรือเปล่าว่าถ้าเกิดมันอยู่กับคุณไปอีกตลอดชีวิตคุณจะรับได้หรือเปล่าไม่ใช่บอกเออ
ค่ะ อืม สักๆไปเถอะ
ฟิลไป นะฮะอันนี้คือเรื่องต้องคิดเยอะๆเพราะมันอยู่กับเราแต่ตอนนี้ที่ดังมากคือโค้ชซิโก้
ระวัง ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยในนัดเจออิรักเนี่ยก็มีคนไปว่านักบอลไทยว่าไอ้นี่เล่นไม่ดีคนนี้เล่นไม่ดีไอ้นี่เล่นไม่ดีซิโก้ก็บอกว่า
อา
ถ้าเกิดคุณไม่พอใจมาด่าผู้จัดการเพราะว่านักเตะเนี่ยทุกคนลงไปเล่นตามแผนแล้วก็ผมคิดว่าเขาเล่นตามแผนได้ดีถ้าไม่พอใจมาว่าโค้ชก็ฉลาดนะครับเพราะตอนนี้คงไม่มีใครกล้าว่าโค้ชซิโก้นะฮะเพราะตอนนี้การคุมทีมก็ยอดเยี่ยมแล้วก็ตอนนี้ผลงานในฐานะเป็นนักเตะนะครับก็ถูกสื่อต่างประเทศยกย่องให้เหนือนักเตะระดับโลกหลายคน
อ๋อ เต็มที่ อืม ใช่แล้ว ค่ะ
ชนะใครบ้างและฮีทำอะไร จัดไป
หากพูดถึงฟุตบอลไทยนาทีนี้คงไม่มีใครไม่รู้จักซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองเฮดโค้ชทีมชาติไทยที่พาคว้าแชมป์ทั้งสี่เกมและอาเซียนคัพปลุกศรัทธาบอลไทยให้กลับมาอีกครั้งด้วยสไตล์การเล่นที่สวยงามและสุภาพทำให้ได้ใจแฟนบอลไปเต็มๆไม่ใช่แค่ความสามารถในการคุมทีมเท่านั้นย้อนกลับไปสมัยที่โค้ชซิโก้เป็นนักฟุตบอลเขาคือศูนย์หน้าเบอร์สิบสามจอมตีลังกาที่จัดไปซัดประตูสวยๆสำคัญสำคัญพาทีมชาติไทยคว้าแชมป์มามากมายทั้งสี่เกมสี่สมัยและ Kings Cup อีกสองสมัยล่าสุดสื่ออังกฤษได้รวบรวมสถิตินักเตะที่ทำประตูในนามทีมชาติได้มากที่สุดในโลกผลที่ออกมาทำเอาแฟนๆชาวไทยยิ้มไม่หุบเลยนะฮะเพราะโค้ชซิโก้ของเราครับมีชื่อติดท็อป สิบซะด้วยหลังจากทำไปทั้งหมดเจ็ดสิบประตูแต่ที่ทำเซอร์ไพรส์ยิ่งกว่าคือโค้ชซิโก้ยิงได้มากกว่าซุปตาระดับโลกหลายๆคนทั้งดิดิเย่ ดร็อกบา กองหน้าไอวอรี่โคสต์ที่ทำไปหกสิบห้าประตู โลนทองคำโรนัลโดบราซิลที่จัดไป หกสิบสอง ประตู สลาตัน อิบราฮิโมวิชกองหน้าตัวเก่งทีมชาติสวีเดนอยู่อันดับที่ ยี่สิบสอง ยิงไป ห้าสิบเจ็ด ประตู รวมถึงกองหน้าเบอร์หนึ่งของโลกอย่างคริสเตียโนโรนัลโดในลีกอาจจะยิงเยอะแต่ในนามทีมชาติพี่โดจัดไปเพียง ห้าสิบห้า ประตูเท่านั้นทำให้อยู่ในอันดับที่ สิบเจ็ด เท่ากับว่าโค้ชซิโก้ยิงได้มากกว่าพี่โดถึง สิบห้า ประตูเลยทีเดียวนี่ก็แสดงให้เห็นนะครับว่านักเตะไทยมีทั้งคุณภาพและก็ศักยภาพอยู่ในตัวหากทุกฝ่ายร่วมกันพัฒนาอย่างต่อเนื่องและจริงจังโอกาสที่เราจะไปบอลโลกก็ไม่ต้องรอชาติหน้าหรอกนะครับชาตินี้ก็ไปได้
โค้ชซิโก้เราเก่งจริงนะคะเนี่ยต้องปรบมือให้เลย
ครับ เป็นคนฉลาด
ค่ะ
นะฮะ
ฉลาดพูดฉลาดตอบ
กลัวอย่างเดียวไม่กลัวโดนเชิญออกเร็วเลย
โอ้ยไม่หรอก
เพราะโค้ชซิโก้ได้พูดแล้วว่าชีวิตของผู้จัดการเนี่ยคล้ายๆชีวิตยุงนะสั้นมาก เวลาชนะทุกคนก็สรรเสริญ
ยุง
เวลาแพ้ขึ้นมาก็
อืม ก็ว่า
ก็โจเซ่มูรินโญ่ฤดูกาลที่แล้วพาเชลซีเป็นแชมป์ทุกคนบอกสุดยอด
ค่ะตอนนี้
เริ่มมาห้านัดแรกแพ้ตอนนี้เขาบอกให้ไล่มันออกเนี่ยคุณดูดิคือผมบอกเป็นอาชีพที่เป็นอาชีพที่ยากมันเป็นอาชีพที่ขึ้นอยู่กับชัยชนะ
อืม
เท่านั้นซึ่งคนมันไม่มีใครหรอกครับมันจะชนะทุกนัด
ใช่
แต่เมื่อยิ่งดังก็ยิ่งเสี่ยง
แล้วก็ต้องคุมลูกทีมอีก โอ้โห
ใช่ฮะฉะนั้นก็ขอเป็นกำลังใจคือผมว่าเราดูบอลมาเยอะนานๆทีถึงจะเห็นโค้ชแบบนี้นะฮะ
อืม
ก็คนไทยเองก็ต้องมีความอดทนเพราะโค้ชซิโก้ก็สัมภาษณ์นะครับว่ามีคนหลายคนดูบอลเป็น
ค่ะ
แล้วก็มีอีกหลายคนยังดูไม่ค่อยเป็น
อ่า ดูไม่เป็น
อ่ะนะฮะ
ค่ะ
ฉะนั้นก็มันกลับมาในจุดที่ผมเคยบอกอยู่เสมอแหละฮะ
ค่ะ
กว่าจะเป็นโค้ชซิโก้กว่าจะติดทีมชาติมันยาก
โอ้โห ใช
มันยากมากนะฮะอันนี้ก็ต้องอยากเห็นเขาอยู่คุมทีมนานๆก็ต้องสนับสนุนเขาหน่อยแล้วกัน
่ ใช่แล้วค่ะ
ครับผม
ส่วนช่วงหน้าค่ะเฮียวีฮานะคะ นี่เลยต้องแนะนำพี่แชมป์นิดนึง เป็นพิธีกรหรือเป็นนักข่าวหรือผู้ประกาศข่าวเวลาออกไปนอกสถานที่ต้องระวังนะคะ
อ่า ทำไมฮะ
บางทีอาจจะเสี่ยงตายก็ได้ค่ะ
อ้าว
ช่วงหน้าชมค่ะ
แล้วพูดอย่างนี้ไปผมจะกล้าไปไหมเนี่ย